ชมขบวนแห่ขันหมากกันจ้า
เพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ข้างใน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไทยจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
ให้สมกับที่ได้
ประตูเงินประตูทองนะคะ
ยก มา
แม่มานี่
ไม่ได้นะ
เพณีของบ้านเราค่ะ
ต้องมีค่าธรรมเนียมก่อน ที่แรกที่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอาย พี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรเหมือนยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวาย พี่พกเงินมาลายมือเพื่อมาให้สามเธอใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวล จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวล
อันนี้แม่เจ้าสาวค่ะ อันนี้แม่เจ้าสาวค่ะ
ใส่ของแม่ก่อน ไปเขามาแล้ว ไปเอาไม้ก่อน แล้ว
ไม่ทันแล้ว
มีหลายประตูมากเลยนะคะ
ยายแน่ยายอยากออกโทรทัศน์
เอาบ่ให้ออกคุณยายคุณยายอยากออกกล้องจ้าคุณยายมาจากบ้านไหนจ๊ะ ชัยภูมิ โอ้มาจากชัยภูมิโอเคค่ะ
เรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิด
เวลิลา
สู้แก่ใจ
เอาแล้วเอาอ่ะเจ้าผัดไทยละ
I love you ชาบู
เริ่มที่ภาคเลย
บ้านนี้ผมทางเข้าไม่เห็น
ใกล้ละมั้งมันใกล้ละมั้ง
ใกล้ละมั้ง